สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำผ้าถุงสำเร็จ สำหรับคนที่มีหน้าท้องใหญ่กว่าสะโพกกันนะคะ จากกระดาษเราทบกระดาษเลยนะคะ เพื่อเป็นทบหน้า ได้แล้วเราหาเอวเลยนะคะ จากริมกระดาษเราตีลงมาเลยค่ะ เป็นเส้นเอว วัดลงมา ยี่สิบ เซนนะคะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว วัดมาเลยค่ะ สามสิบห้า นิ้ว ได้แล้วตีเลยค่ะ เราจะมาหา หน้าท้องกันนะคะ สะโพกเขา สามสิบหก นิ้ว หน้าท้อง สี่สิบ ครึ่ง เราใช้หน้าท้องนะคะ ใช้ส่วนที่ใหญ่ สี่สิบ ครึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยสาม บวก สาม หนึ่งร้อยหก หาร สี่ นะคะ ยี่สิบหก ครึ่ง เราทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะ ยี่สิบหก ครึ่ง ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เราจะมาหาเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว เก้าสิบ เซน หาร สี่ ได้ ยี่สิบสอง ครึ่งนะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ ยี่สิบสอง ครึ่ง เขาเอวใหญ่ เราจะใช้เกล็ดอยู่แค่ สอง เซนนะคะ ได้แล้วเราติ๊กไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังก็ตีลงมาเลยค่ะ เป็นเส้นเอว วัดลงมา ยี่สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกเล็ก ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว หน้าท้องอยู่ที่ หน้าท้องสี่สิบครึ่ง ร้อยสามบวกสามเท่ากับร้อยหกหารสี่ ยี่สิบหกครึ่ง วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบหกครึ่ง หน้าหลังเท่ากัน เราเป็นซิปข้างนะคะ ทบด้านหลัง อันนี้ทบผ้าด้านหลังค่ะ เอวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วเท่ากับ เก้าสิบ เซน หารสี่ ยี่สิบสองครึ่ง วัดเข้ามาเลยนะคะ ยี่สิบสองครึ่ง เราทำเกล็ดอยู่ที่ สอง เซนค่ะ เพราะเอวเขาใหญ่ เซนครึ่ง เซนครึ่งเท่ากันนะคะ เราโค้งสะโพกเลยค่ะ เราเราโค้งมาแค่จุดเส้นหน้าท้องนะคะ เพราะว่าถ้าเราโค้งลงไป ไปเยอะเนี่ย สะโพกก็จะหน้าท้องก็จะตึง เราเอาแค่หน้าท้องนะคะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ โค้งมาแค่เส้นหน้าท้อง ตอนนี้เรามาหา หาเกล็ดชิ้นหลังนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งเลยค่ะ ตีตรงลงมาเลยนะคะ สิบสอง เซน เกล็ดเมื่อกี้อยู่ที่ สอง เซน ข้างละ หนึ่ง เซนนะคะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา หนึ่ง เซนค่ะ ได้แล้วเราตัดเลยนะคะ เราจะสอบอยู่ที่ สาม เซน เราตีขึ้นไปหาเส้นหน้าท้องเลยนะคะ ชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำชิ้นหน้ากันค่ะ เราแบ่งครึ่งเลยนะคะ ทำเกล็ด เกล็ดเมื่อกี้เราอยู่ที่สองเซน ก็ข้างละหนึ่งเซน วัดลงมาแค่สิบเซนนะคะ ชิ้นหน้าเราวัดลงมาหนึ่งเซนค่ะ เรากิ้งเกล็ดลงข้างล่างก่อนนะคะ สอบอยู่ที่สามเซนค่ะ ได้แล้วตีไปหาหน้าท้องเลยนะคะ ที่ที่หายไปไม่ต้องกลัวเขาคับนะคะ เพราะสะโพกเขาเล็ก ถ้าเราใช้ ป้ายเส้นนี้เลยมันจะ มันจะติด ติดกับด้านหน้าเกินไปนะคะ ส่วนมากเราจะ เข้ามาจากข้างสิบเซน ก็จะออกข้างมากเกินไป เพราะว่าเอวเขาใหญ่ เราจะให้อยู่ระหว่างกลางนะคะ ประมาณ สิบสองเซน ถ้าแบบไซส์เล็กทั่วๆไปเนี่ยก็จะสิบเซนได้ แต่อันนี้เอวเขาต้องสามสิบห้านะคะ เราใช้สิบสอง ถ้าเราจะใช้เส้นนี้เลยก็คือ ก็จะมาหน้าเกินไป สิบสองเซนนะคะ เราจะทำลึกอยู่ประมาณเส้นเกล็ดนะคะ ประมาณสิบนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว ประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่ทำเกินออกไปมากนะคะ ถ้ามันทบผ้า มันจะทำให้เราตึงๆลังๆ อันนี้เดี๋ยวเรามาแยก สิบ สิบเอ็ด ห้านิ้วครึ่งเราย้ายเกล็ดใหม่นะคะ เกล็ดอันนี้เราย้ายมาอันนี้ค่ะ เราจะเย็บลงมาอยู่ที่ สามสิบเซน สามสิบเซนนี่คือมาตรฐาน นอกจากบางคนที่ก็จะชอบประมาณ ยี่สิบห้าเซนก็แล้วแต่นะคะ เราเอามาตรฐานไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาแยก ทบตรงนี้ประมาณเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบนิ้วครึ่งมาถึงเกล็ดนี้นะคะ อันนี้เป็นทบกระดาษนะคะ วัดมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะดูผ้าถุงสำเร็จ แบบมาตรฐานนะคะที่สำหรับใส่ออกงาน เพื่อนๆไปดูได้ที่ อี พี สามสิบสี่ นะคะ เป็นผ้าถุงแบบมาตรฐานออกงานนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะ มีผ้าถุงที่เป็นผืนสวยๆไม่อยากตัดผ้าทิ้ง แบบเป็นผ้าถุงตะเข็บเดียว เพื่อนๆไปดูได้ที่ อี พี สามสิบห้า นะคะ ถ้าคนที่ตัดผ้าถุงที่มีหน้าท้องอย่างเงี้ย เขาชอบใส่เป็นแบบ สอบๆนะคะเพราะว่า ถ้าใส่ตีตรงเนี่ยเขาจะดูอ้วน เราเอาเส้นตรงนี้ตรงกันนะคะ ได้แล้วเราตัดชายเลยค่ะ เวลาส่วนมากตรงเนี้ย เขาจะหนักแล้วเขาจะแลบลงนะคะเราจะมาเย็บเกล็ดตรงนี้หน่อยหนึ่ง เพื่อดึงช่วยเขาไว้ไม่ไม่ให้เขาย้อยลงไปนะคะประมาณเส้นสะโพกลงมาประมาณยี่สิบเซนนะคะ จากเส้นกลางนี้นะคะฝั่งละหนึ่งเซน ก็เย็บเป็นเกล็ดนะคะ ตรงมุมนี้เท่าเดิมค่ะ ตรงนี้หนึ่งเซนนะคะ อันนี้จะเป็นเกล็ดเย็บแบบไม่ให้เขาแลบแลบลงไปข้างล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าถุงสำหรับคนที่มี หน้าท้อง ใหญ่กว่าสะโพกนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ